โย่ เออทีนี้เอาเออเย่เย่เราถึงบ้านแล้วฮะ โอเคมันไม่น่าจะดีเท่าไหร่นะ ไปดีกว่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าทำผมเลยเอ้ยเอ้ยอย่าเลยอย่าเลยเอ้ยเอ้ยขอโทษพี่อย่าเลยนะอย่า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  เออ โอ้ เอ้ยไม่ต้องพักก็ได้โอ้ เออ โอ้ทำบ้านทุกคน สวัสดี สวัสดีครับ แล้วนี่มี command block ด้วยนะ นี่นี่นี่วันนี้เลยคุณใช้เป็น สีเหลืองมานี่เลยอ่ะโอเคโอเค อ่ะทุกคนฝั่งนี้แยกไปขุดหลุมทางนี้แล้วคนนี้แยกไปขุดหลุมทางนี้ โอเค ลงไปเลยลงไปเลยทุกคนเรามีทางที่เราขุดไว้ มา มา หยุดไป หยุดไฟก่อน โอเค เอา command block มาโอเค อ๋อครับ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 อ่ะมามาเอา pickaxe ไปเอาเร็ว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 เอา pickaxe ไป มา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 ส่งของมาเรื่อยๆนะทุกคน เราจะทำชั้นกัน หาของด้วย จึ๊บ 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 เชื่อ ได้แล้ว
เฮ้ยเก่งมากเลยเพื่อน
ไงแท่นวาง command block เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน ไปให้คนนี้ ก่อน อ่ะ ใครจะเอาดาบ นี่ทดสอบก่อนอ่ะใครจะเอาดาบ
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาผม
กลัวไม่เอาผมไม่กล้าใช้เอา
โอ้สามคนเอาไปเลย
ผม
มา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 ไปเลยทุกคน เออ อือด้า ขาอือเอาฝึกฝึก เอาละตั้งใจให้ดี การซ้อมอ่าอ่ากระดาษเพชรเลย เอาแบบนี้นะโอเค ยา คาถาเวทมงคลประสาท โอ้ เอ้ย เอาไป ได้แล้ว อ่าต้องใช้ เนี่ย เออมา มามาทุกคนต่อ เฮ้ย ฮะ โอ้กลับมาแล้วเหรอเออ มาพร้อมกับ แค่นุ่งขวา สวัสดี นี่นี่นี่เพิ่ม status ให้หมดเลย เรา ร่วมมือกัน
ร่วมมือกัน
อะไรอ่ะ ว้า โอ้ย มีคนบุกบ้านเราต้องจัดการมันนี่เลย
เพื่อแต่พวกแก
โอ้โหนี่นี่นี่เออการการมาดิ
อย่ามาบุกหมู่บ้านของพวกเรา
จัดการมาเลยจัดการมาเลย เฮ้ย ไปเลยทุกคนทุกคนเร็ว เร็วไปเลย เฮ้ยนั่นไงลูกกระสุนปืนไปเลย มาแล้ว โยบาเลีย เอ๊ะ หัวหน้าครับหัวหน้าครับเราสู้มันไม่ได้เลยอะ
ใช่ใช่เราสู้มันไม่ได้เลย
ไปจัดการ
เฮ้ยต้องได้เห็นมือฉันอีกแล้ว
มา อยู่ตรงนี้ไว้นะอย่าหนีนะมะ จุดไฟสิเออ เออ น่ากลัวจัง เออเออเออ
เอ้ยอย่าทำผมเลย
อย่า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  เฮ้ย เอาอาหารไป นี่ นี่คือตัวนายนี่สองตัวสามตัวใช่ไหมนี่คือส้ม นี่ นี่นายนี่พ่อแม่นายตายใช่ไหมแล้วนายก็หนีมา ที่ฉัน ฉันจะช่วยนาย เดี๋ยวฉันอยู่ตรงนี้กับนายแล้วก็นายก็ไปจัดการไอ้เจ้าส้มด้วยกัน โอเคไป หา ผีโอ้ อะไรเนี่ยวิญญาณ ไปเลยเอ้ยอะไรเนี่ยจระเข้เหรอไม่น่าใช่ ยิงยิงโอ้ยเกือบไปแล้วนี่โอ้ยเจ้านี่นักยิงธนูนี่หว่าเอ้ย
มานี่เลยแก
คาถาแยกร่างโอ้
หายแยกล่าง
โอ้โหแยกร่างได้ด้วยนี่ ไปเฮ้ยนิ่งขวา อ่าโดนจระเข้งับ อย่า ฮะฮะอะไรอะ ไปเลยทุกคนผมมาแล้วไป จ้า นี่ หนีกันดีกว่าโอเค ไปหนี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 อยู่แล้ววู้ฮู้
เฮ้ยลอง
รอด้วยเออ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 อย่าชนผมดิรอผมด้วย เย้ว่าเราสงบสุขแล้ว เย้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 นี่ไปเลย เจ้าฟ้ามาบ๊ายบายนะทุกคนไป ไปเลย status ให้หมดด้วยไป อ่ะอ่ะอ่ะ เอ้ยถอยก่อนถอยก่อน อ่ะ แค่เนี้ยเราก็สามารถเก่งได้ ไปเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย สามารถตั้งโคนได้อยู่เออ
ยกขวานหน่อยเลย
เฮ้ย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 เราเจอไอ้ขี้โกงเอ้ยยาของฉันเอ้ย อ้า อืออืออือสวยเพื่อน เย้เพื่อนมาแล้ว
ฉันไม่ปล่อยแกออกไปหรอกนะ
ไปเลยทุกคน ไป เออเออ โอ้ย ทนไว้นะ อุ้ยสร้างร่างโคนได้ด้วย เอออุ้ยเกือบไปแล้ว ไม่นี่ฉันจัดการเอง เออเออเออออกไปเกียนเกียนกู แกนี่ โอ้ ยิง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 ต่อยมาเลยต่อยมาเลย นี่ เออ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 แก แก อย่านะ เออเอาไป นี่ ใส่เข้าไปให้หมด อ่ะไอ้นี่ไรประโยชน์มา นี่แค่ความมืดกับความสว่างรวมกัน เออ ใส่นี่ฉันจะได้พลังแห่งเทพเจ้า